สวัสดีครับวันนี้นะครับผมนะครับเบิร์ตทรงวุฒินะครับจาก Bangkok Estate นะฮะก็จะมาขอแนะนำนะครับที่ดินบวกบ้านเก่านะฮะที่น่าสนใจนะครับวันนี้นะฮะจะเป็นที่ดินพร้อมกับบ้านเก่าขนาด 163 ตารางวานะครับโดยที่ว่าที่ดินแห่งนี้นะฮะตั้งอยู่ที่ถนนพาณิชการราชดำเนินนะฮะในซอยบางแวก 33 นะครับผมโดยตัวที่ดินเองนั้นจะห่างจากถนนราชพฤกษ์นะฮะช่วงต้นๆเลยนะฮะแค่ประมาณ1นาทีเท่านั้นเองนะฮะโดยตัวที่ดินจะเข้าได้ทั้งจากฝั่งถนนจรัญสนิทวงศ์แล้วก็จากถนนราชพฤกษ์นะฮะถ้าหากว่าเข้ามาทางถนนจรัญสนิทวงศ์ก็เข้ามา ในถนนพาณิชย์ทนนะฮะชื่อเก่านะฮะเข้ามาเรื่อยๆนะครับจน ก่อนที่จะถึงแยกราชพฤกษ์เนี่ยก็เลี้ยวเข้าซอยบางแวก 33 นะฮะแต่ถ้าหากว่าใครที่มาจากถนนราชพฤกษ์นะครับก็จะเป็นทางด้านราชพฤกษ์มุ่งหน้าสาทรนะฮะก็ใกล้ เมืองนิดเดียวนะฮะก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาในถนนพาณิชย์ราชดำเนินแล้วก็ ซอยบางแวก 33 จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับผม ใน ที่ดินแห่งนี้นะฮะเราก็จะมีตัว วิธีการเดินทางมาให้ด้วยนะฮะก็ตามอย่างที่เห็นในรูปนี้เลยนะฮะก็จะเป็นช่วงของถนนบางแวก นะฮะพอเห็นซอย 33 แล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะฮะ จากนั้นนะครับก็เมื่อเลี้ยวเข้าไปแล้วนะฮะเพียงแค่ไม่กี่เมตรนะครับผมให้สังเกตว่าจะมีตึกสีแดงอยู่นะฮะสีแดงๆส้มๆนะฮะถ้าหากว่าเห็นตรงตึกสีส้มๆอันนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะฮะพอเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปนะฮะที่ดินของเรานะฮะจะอยู่ข้างหลังตึกส้มๆอันนี้เองนะฮะรถสามารถที่จะเข้าออกได้สบายเลยนะฮะ ก็อันนี้นะฮะตามรูปที่เห็นตอนนี้เลยจะเป็นตัว กำแพงสีขาวนี่เองนะฮะโดยที่ตอนนี้นะฮะเราจะมีบ้านเก่าอยู่ด้วยนะฮะข้อดีของการที่ ที่ดินอันนี้มีบ้านเก่าอยู่ด้วยทำให้บางคนที่หากว่าต้องการที่จะซื้อ ที่ดินอันนี้นะฮะ สามารถที่จะกู้ธนาคารได้นะเพราะว่าไม่ได้เป็นที่ดินเปล่าอย่างเดียวแต่ว่ามีบ้านอยู่ด้วยนะฮะก็เป็นข้อได้เปรียบนะฮะในการที่หากใครที่ไม่ได้จะซื้อพร้อมเงินสดด้วยตัวเองทั้งหมดนะฮะดีกว่าไปซื้อบางครั้งเนี่ยเวลาไปซื้อที่ดินเปล่าๆหมดเนี่ยเวลาเราจะกู้ธนาคารเนี่ยบางทีกู้ยากนะฮะอันนี้หากว่ามีบ้านด้วยเนี่ยก็จะมีข้อได้เปรียบนิดนึงนะฮะก็พื้นที่ตรงนี้นะฮะขนาดที่ดินทั้งหมด163 ตารางวาทำให้ ด้านในเนี่ยมีพื้นที่เหลือเยอะเลยนะฮะขนาดว่าตัวบ้านอันนี้นะฮะในบ้านเนี่ยมี6ห้องนอน2ห้องน้ำยังมีที่ด้านหน้าเหลือเพียบเลยเพราะฉะนั้นใครที่มีความต้องการที่จะอยู่บ้านเดี่ยวนะฮะแต่ว่าไม่ต้องการเสียค่าส่วนกลางนะครับไม่ต้องการที่จะไปซื้อในหมู่บ้านอย่างนี้นะฮะตัวเลือกที่ดินตรงนี้นะฮะถือว่าตอบโจทย์เลยนะฮะถ้าหากว่าใครอยากจะมา ซื้อที่ดินผืนนี้เพื่อไปรีโนเวทมาสร้างเป็นบ้านใหม่มารีโนเวทใดๆก็ตามนะฮะถือว่าเนี่ยสามารถที่จะสร้างได้ใหญ่พอสมควรเลยฮะขนาดของเดิมเนี่ย2ชั้นเนี่ยยังมีตั้ง6ห้องนอนเลยนะฮะ ก็สำหรับที่ดินอันนี้นะครับ ไปเช็คมาให้จากกรมที่ดินตอนนี้เลยนะฮะราคาประเมินนะครับจะอยู่ที่ 25,000 บาทต่อตารางวานะฮะโดยที่ราคาที่เราขายเนี่ยก็จะขายอยู่ที่ประมาณสัก 50,000 นะฮะก็เรียกว่าไม่ได้แพงจนเกินไปจากราคาประเมินนะฮะ โดยเมื่อนับจากศักยภาพทำเลเนี่ยที่คิดว่าใกล้เมืองมากๆเลยนะฮะเรียกว่า ง่ายๆเลยจากที่ดินผืนนี้นะฮะเราจะเจอสี่แยกไฟแดงที่ตรงถนนราชพฤกษ์ครั้งเดียวนะฮะเมื่อเลี้ยวซ้ายไปแล้วนะเราสามารถที่จะเข้าไปที่ถนนสาทรที่แยกสุรศักดิ์โดยไม่เจอสี่แยกไฟแดงอีกเลยนะฮะเรียกว่าการเดินทางเนี่ยสะดวกจริงๆ ถ้าหากว่าใครที่หาที่ดินแถวนี้อยู่ก็พอจะรู้อยู่แล้วว่าเป็น location ที่มีแต่บ้านหรูนะฮะราคาแพงๆเนี่ยมาตั้งอยู่แถวนี้ทั้งสิ้นเลยนะฮะตัวบ้านนะเมื่อมองออกไปจากวิวริมระเบียงนะครับก็จะเป็น วิวอย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะฮะจะมีตึกด้านหน้านะฮะ อยู่นะครับผมแล้วก็ด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยก็จะมี สิ่งปลูกสร้างอยู่แล้วนะฮะก็เป็นบ้านคนนะครับผมพื้นที่รอบบ้านก็เป็นไปตามสภาพที่เห็น ตามนี้เลยนะฮะ ก็ถ้าหากว่าใครอยากได้นะก็คิดว่า เป็น location ที่ดีนะครับเดิมทีเนี่ยพอดีว่าเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาให้เช่านะฮะก็มีทั้ง มีช่างเขามาอยู่อะไรอย่างนี้นะมีช่างมาอยู่เขาหลายครอบครัวเลยเพราะบ้านใหญ่อะไรทำนองเนี้ยแล้วพอดีว่าพอตอนโควิดเนี่ยเขาย้ายกลับต่างจังหวัดกันพอเสร็จแล้วไม่มีคนเช่าเนี่ยเขาก็เลยเพิ่งมาประกาศขายพื้นที่ก็เป็นแบบนี้นะฮะ ก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะฮะสามารถที่จะโทรติดต่อเข้ามาได้ที่ผมเลยนะฮะเบิร์ดทรงวุฒินะครับที่เบอร์ 0814330966 นะฮะก็ถ้าหากว่าต้องการที่จะสอบถามมาทางไลน์ก็ add ไลน์มาได้เลยนะฮะเป็นไลน์เบอร์โทรได้เหมือนกันนะครับเบอร์ทีนึงนะฮะ 0814330966 นะครับก็วันนี้นะฮะ Bangkok Estate นะฮะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้ดูแลคนที่พร้อมจะ ซื้อที่ดินนะฮะหรือว่าซื้อบ้านหลังนี้นะครับรับรองว่าหากว่าซื้อไปต้องไม่ผิดหวังแน่นอนครับฝากด้วยครับขอบคุณครับ